ขึ้นสายแล้ว โอ้ตูมตูมตูมจนได้โอ้โหแม่ใหญ่มากแรงดีอยู่กดหนักอยู่ โหมันไม่ยอมเลยว่ะ กัดเรียวผาดจูเนียร์ สี่จุดห้า เซน ตัวนี้ นี่เป็นไง ยอด มันคงแข็งแรงนะเพราะว่ามันกัด gripper ปุ๊บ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 โอ้ยมันไปเลย ไปแล้ว สุดยอดถ้าใครได้เห็น action ของ Leopard Junior เมื่อกี้นี้นะคะก็ บอกได้เลยว่ากระโดดแล้วก็สับน้ำได้แรงแล้วก็ถี่มากๆนะคะถึงแม้ว่าคลื่นเนี่ยมันจะเป็นคลื่นแบบ น้ำไม่ได้เรียบมากอะค่ะมันจะเป็นคลื่นเล็กๆแบบนี้ก็สามารถกระโดดได้แล้วก็กระโดดได้ดีด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเรากรอเร็วๆเนี่ยมันจะมีเสียงด้วย คือแล้วมันกระโดดถี่มาก เสียงเนี่ยคือเสียงพอๆกับ buzzbait เลยอะเสียงดังมาก นะคะก็เป็น Leopard ตัวใหม่ที่เราได้ปรับปรุงและพัฒนา มาจนสมบูรณ์แบบที่สุดตัวนี้ นะคะซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นกบกระโดดที่ดีที่สุดอะไม่ว่าจะ ใช้รอกรอบเร็วนะคะก็กระโดดรอบช้าก็สามารถกระโดดได้เหมือนกันไม่เสีย action นะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะกรอเร็วกรอช้าก็กระโดดเหมือนกันตัวนี้ขอนำเสนอเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสามารถทำได้อย่างที่เมย์พูดหรือเปล่า โอ้ โห ตัวแรก โอ้โหตัวเบ้อเร่อ โอ้โห โอ้ย โอ้ยกระโดดสุดยอดเลยอะ
ลากเข้ามา ลากเข้ามา
เออแหละโอ้โหไปส่งพลังมาก ดูสวิงไม่ได้เข้ากับปลาเลยอะเอา โอ้ เฮ้ยใหญ่นะ ไม่เล็กอะบอกบอกคำเดียวว่าไม่เล็กจริงๆ ให้ดูหัวหัวมันใหญ่มาก ลอย นะ อืม อ้าว โอเค สุดยอด